โย่สวัสดีครับผม วันนี้มาอัปเดต รีบูต เมวานะครับผม จะมาอัปเดตในส่วนของสกิลที่ปรับเปลี่ยนของในส่วนของเมวาสืบทอดหรือเมวา Succession นะครับผม จะพูดในส่วนของเมวาสืบทอดเป็นหลักเลย ส่วนปลุกพลังก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ผมทำเป็นตาราง Excel จะได้เข้าใจง่ายๆครับผม ก็ จะอธิบายในส่วนของสกิลที่มีผลเป็นหลักแล้วกัน อาจจะไม่ครบทุกสกิลนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเหมือนอธิบายคร่าวๆนะครับผม เรามาดูกันเลยครับผม จะได้เป็นการเสียเวลา อันนี้เป็นตาราง Excel ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับผม ผมแบ่งเป็นในส่วนของ สาม ส่วนด้วยกันหรือเป็นของ ตัวสกิลที่เป็นของธนูทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะแยกไว้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ buff ดาบสีแดงนะครับผม แล้วก็ในส่วนสุดท้ายจะเป็นสกิลที่ปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ ตัวหัวข้อแรกนะครับเป็นธนูนะครับผม ก็ตัวของธนูเมวานะครับผมมีการปรับ เยอะถามว่าเยอะไหมก็พอสมควรนะครับผม ก็ หลักๆเลยนะเป็นธนู จินสายลมนั่นเองนะครับผมหรือชิปคลิกขวานั่นเอง อ่า ปกติแล้วตัวสกิลนี้นะครับผม ถ้าเป็นเดิมทีเนี่ย สกิลนี้สามารถยิงได้แบบไม่จำกัดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราติด cooldown อยู่ตัวของธนูจะไม่ทำการ ซี ซี ศัตรูนั่นเองนะครับ แต่แต่ว่าหลังปรับเปลี่ยนเนี่ยคือเราไม่สามารถใช้งานหลังจากที่ติด cooldown ได้นะครับผมหมายความว่า เพื่อนๆจะใช้งานก็ต่อเมื่อสกิลนั้นไม่ติด cooldown โอเคเราก็จะเพิ่มในส่วนของเป็นการสะสม stack ลูกธนูนั่นเองนะครับเอาที่ผมเข้าใจเองแล้วกันเป็นสกิลเปิด สกิลต่อแล้วก็สกิลติดตัวนะครับผมตัวสกิลเปิดนี้ตัวสกิลเปิดเนี่ยเป็นสกิลที่สามารถใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องผ่านเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น โดยการ shift คลิกขวานะครับเป็นคีย์ลัดนั่นเอง ส่วนของสกิลต่อนั้นเป็นสกิลที่สามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ต้องผ่านเงื่อนไขโดยการใช้สกิลเหล่านี้ก่อนนะครับในการเปิดก่อนเพื่อ เพื่อที่จะใช้สกิลเหล่านี้ต่อ อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายนะครับผมตัวสกิลสองสกิลนี้นะเป็นสกิลธนูเชือกสังหารแล้วก็ธนูสายลมหลบหลีก ตัวนี้เป็นสายลมหลบหลีกนะครับเป็นการ dash dash ข้างแล้วยิง แล้วก็ตัวธนูเชือกเป็นการ ยิงพอเรายิงปุ๊บเรากด space bar เนี่ยตัวจะพุ่งไปหาเป้าหมายที่เราต้องการ ดังนั้นสองสกิลน่าจะไม่สามารถใช้งานได้เลยหากเพื่อนๆไม่เปิดด้วยสกิล นี้ก่อนหรือสกิล นี้ก่อนอ่าก็คือเป็นในส่วนของตาราง Excel ที่ผมทำขึ้นมาที่เป็นสกิลเปิดนั่นเองนะครับ สกิล สองสกิลนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อสองสกิลนี้ถูกใช้งานแล้วนะครับผม เหมือนเป็นการเก็บ stack นะครับ stack ลูกธนู อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับผมผมจะยิงเป็น สกิล ธนูทั่วไปนะฮะ shift คลิกขวาอ่าตัวเห็น buff ด้านซ้ายล่างไหมครับ ตัวนี้จะเป็น ผลของสกิลนี้ฮะผมเป็นสกิลติดตัวก็คือตัวธนูสายลมภาคเพียรมันจะเป็นการเก็บ stack ลูกธนูทำให้เพื่อนๆสามารถยิง ลูกธนูได้อีกหนึ่งลูก นะฮะ แต่ว่าในส่วนของสกิล ธนูสายลมนะฮะผมนั้นก็จะมี เป็น stack ธนู อีกหนึ่ง stack เหมือนกันหมายความว่าเพื่อนๆจะยิงธนูได้ทั้งหมดสามดอกด้วยกันก็คือดอกแรกจะเป็นสกิลนี้ อ่าพอเพื่อนๆยิงสกิลนี้ไปเสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะได้ buff ตามคำที่อธิบายนะครับผมเนี่ยสร้างลูกธนูหนึ่งอันเมื่อ ได้ทักษะธนู สายลมทั้งหมดอ่า และ พอเพื่อนๆยิงไปปุ๊บเพื่อนๆก็จะ ได้ buff ของ ลูกธนูอีกหนึ่งลูกทั้งหมดเพื่อนๆก็สามารถยิงได้ทั้งหมดสามลูกนั่นเองนะครับผมดู หนึ่งฮะ สองครับ สามอ่าพอเพื่อนๆใช้งาน stack ทั้งหมดแล้วตัวสกิล อ่าธนูสายลมเนี่ยมันก็จะติด cooldown ไปนั่นเองเพื่อนๆก็ไม่สามารถยิงธนูได้ละเนี่ยผมพยายาม shift คลิกขวาแล้วมันไม่สามารถ ใช้งานตัว สกิลนี้ได้นะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของ อธิบายโดยรวมของส่วนของ ธนูนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสกิลที่มีการปรับเปลี่ยนก็จะเป็นสองสกิลที่เป็นสกิลต่อนั่นเองนะครับผม ในส่วนของธนูเชือกนะฮะธนูเชือกเรา เดิมทีธนูเชือกเนี่ยต้องยิงให้โดนเป้าหมายแล้วกด space spacebar เนี่ยมันถึงจะพุ่งเข้าไปได้ใช่ไหมแต่ว่าตัวปัจจุบันเนี้ยไม่ไม่จำเป็นจะต้องยิงให้โดนเป้าหมายนะครับผมเพราะว่ายิงอากาศก็ได้นะครับผมยิงอากาศ อ่าแล้วกด spacebar เข้าไป มันก็จะพุ่งเข้าไป ได้เลยนะครับผมอันนี้คือปรับเปลี่ยนเข้ามาแล้วก็ในส่วนของธนูหลบหลีก เป็นลูกศรคลิกขวา อ่า รู้สึกตัวนี้สกิลนี้จะเพิ่มสถานะ iframe iframe เข้ามานะครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมตัวธนูของเมวานั้น ยิงได้สามครั้งแล้วทุกครั้งติด ซี ซี หมดเลยนะครับผม นะอย่างเช่นผมยิงทีแรก อ่าขึ้น ซี ซี ใช่ไหมแล้วผมใช้อ่า สกิล ธนู หลบหลีกสกิลนี้ปกติเดิมทีมันไม่ ซี ซี นะครับผมแต่พอปรับมาปุ๊บเนี่ย อ่ามันทำ ซี ซี ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น นี่ครับผมอ่า ยังไง สุดยอดไปเลยนะครับผมเมวาซักชั่นในส่วนที่ปรับมาในส่วนของธนูอันนี้ผมก็จะพูด เป็นหัวข้อไปนะครับสำหรับหัวข้อธนูก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเค เออผมเสริมในส่วนนี้นิดหนึ่งนะครับผมตัวสกิลนี้ อ่าธนูเชือกสังหารเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ในการเข้าไปเปิดศัตรูอย่างเดียวนะครับเราเอาไว้ใช้หนีก็ได้นะครับผมเดี๋ยวดูนะ สมมติผมยิงธนูไปที่ด้านหน้าใช่ไหม แล้วผมหันหลัง เอ้ามันมันมันช้าไปเอาใหม่เอาใหม่ยิงด้านหน้าหันหลัง เห็นไหมฮะ เราก็สามารถใช้ในการหนีได้นะครับผมโอ้โหมัน มันมันแบบเพิ่มลูกเล่นให้กับเมวาสืบทอดได้ พอสมควรอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะมา adapt ใช้ยังไงนะวันนี้ผมก็แนะนำเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวยิง เห็นไหมเห็นไหม แบบใช้หนีใช้หนีเออแล้วถ้าเกิดจะใช้เปิดก็ได้นะ รอ skill cooldown ตัวธนูเมวา โอ้เป็นไง แบบมันมันสุดยอดจริงนะผมว่ามันทำให้ เมวามันมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ โหแล้วก็ธนูตัวนี้ครับผมค่อนข้าง โอ พี ในระดับหนึ่งนะครับผมอันนี้ส่วนตัวนะครับผมเพราะว่ามันเป็น iframe นะเป็นการยิง ซี ซี แบบ iframe นะดูนะฮะ เวลาเพื่อนๆ dash ไปข้างๆเนี่ยมันจะติดสถานะ iframe แล้วก็ มันสามารถทำ ซี ซี ได้ เห็นไหม ผมยังกรี๊ดเลยนะครับผมโอ้โห รู้สึกถูกใจมากนะในส่วนของธนูที่ปรับมาแล้วก็จะปรับในส่วนของ damage นิดๆหน่อยๆตัวนี้ผมอาจจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นธนูที่ปรับ damage ให้แรงขึ้นนะดู บุ้ง นี่ละต่อไปจะเป็นในส่วนของ buff สีพลังสี ดำแดงของเมวานะหรือ buff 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 ดาบแดงนั่นเองนะต่อไปในส่วนของ buff ดาบแดงนั่นก็คือเป็น buff ประจำตัวของอาชีพเมวาสืบทอดนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือ buff ตัวนี้นะฮะนี่ครับผมมีระยะเวลาใช้งานเนี่ยสิบวินะฮะ จะปรับเปลี่ยนในส่วนของ buff ตัวนี้ครับผมปกติแล้วถ้าใช้ไปถ้าใช้ ถ้าเป็นก่อนเดิมทีแล้วถ้าเกิดใช้เนี่ยมันจะมีระยะ cooldown ถ้าเกิดหมดก็คือต้องเก็บใหม่ใช่ไหมฮะแต่ว่าตัว patch REBOOT เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันปรับให้ตัว buff ตัวนี้ทำงานโดยสามารถเก็บ stack ต่อได้เลยครับผมอย่างยกตัวอย่างเช่นผมผมผมเก็บดาบแดงให้ครบก่อน <coughs> อ่านี่ผมเก็บครบแล้ว cooldown แปดวิอ่าถ้าเกิดแปดวิเรา เราก็ใช้ไป แล้วผมก็สามารถ เห็นไหม ผมก็ใช้ skill นี้ต่อเลยอ่าผมใช้ skill นี้ต่อเลย เพื่อจะ เพื่อจะให้ buff มันซ้อนมันใช้ได้ต่อเลยครับ buff ดาบแดงมาดูนะ โอเค ดูดูผมใช้ เห็นไหมผมถ้าเกิดผมใช้ skill นี้ buff มันจะรีเรื่อยๆเลยเห็นไหม ถ้ากับว่าเพื่อนๆสามารถใช้ buff ดาบแดงได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับผมสามารถ spam skill นี้แล้วก็แบบเก็บ buff ดาบแดงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ถือว่า ใช้งานค่อนข้างสะดวก อ่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยาก ยกเลิก buff ก็มีอีกวิธีหนึ่ง มี สอง วิธีครับผมก็ หนึ่ง คือปล่อยให้มันหมดไปเลย นะฮะปล่อยให้มันหมดไปเลยเหลือศูนย์หรืออีกวิธีหนึ่งเราใช้สกิลนี้ครับผมนี่ เป็นสกิล Shift E หรือเป็นสกิลฟื้นฟู mana ของตัว P อ่าคลาสแรกนะครับผม โอเค คือ ตัวนี้ครับเวลาใช้งานในส่วนของถ้าเป็นในโหมดธรรมดาใช่ไหมครับแบบไม่ได้มี buff ดำแดงนะครับผม สกิลนี้จะเป็นแค่การฟื้นฟู เอฟ บี สองร้อย เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดเรา ใช้ในส่วนของ buff สีดำแดงนะครับผมเราจะได้ buff ฟื้นฟู เอช พี สามร้อย แล้วก็แม่นยำ ห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีอีก สิบ ครับ แล้วก็จะเป็นการยกเลิก buff ดาบแดงไปด้วยนะครับ เหมือนว่าเราเอา buff ดาบแดงมาใช้เป็น buff อ่า buff ให้กับตัวเองประมาณนั้นนะเดี๋ยวดูดูตัวนี้ไม่มี buff เลยนะครับผมตรงซ้ายมือละซ้ายล่าง อ่าเดี๋ยวผม Shift E นะเป็นสกิล ฟื้นฟู mana นะ อ่าเห็นไหมเพื่อนๆจะได้ buff พลัง แม่นยำอ่าค่าความแม่นยำเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวพลังโจมตีเพิ่มอีก สิบ เป็นเวลา สิบ วินะ โอเคประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ buff ดาบแดงผมอาจจะพูดไม่เยอะเพราะมันก็ เหมือนเดิมๆนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนปรับเปลี่ยนในส่วนของสกิลดาบทะลวงนิดหน่อยนะเดิมทีตัวตัวนี้ฮะ ถ้าเกิดเราใช้ใน buff ดาบแดงมันจะเป็นการแทงรัวๆใช่ไหมในส่วนของ reboot เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นสกิลจิ้มธรรมดาแล้วนะครับผมมันจะสลับไปเป็นสกิลนี้แทนนะครับผมนี่ ตัว E นะ สกิลตัว E ก็จะเป็นการฟันธรรมดานะครับ แต่มันก็แรงอยู่นะดูดเลือด มันก็จะได้ ซี ซี ล้มลงด้วยไงเนี่ยถ้าเกิดใช้ในโหมดธรรมดา มันจะเป็นการฟันธรรมดา เห็นปะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ในโหมดดาบแดงนะครับผม buff สีแดง กดตัว E อ่ามันจะเป็นการจิ้มรัวๆเห็นไหม มันก็เหมือนสลับสกิลแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ตัว stamina ที่ใช้เนี่ย ค่าลมหายใจเนี่ยมันก็จะใช้น้อยลงด้วยนะครับรู้สึกว่าจะปรับให้ใช้น้อยลงกว่าเดิม เนี่ยฮะเดี๋ยวเลย จิ้มได้นานขึ้น โอเค นี่ฮะเนี่ยมันก็อยู่ในส่วนของสกิลที่ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของสกิลที่ปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเข้ามานี่เป็นผมพูดสกิลนี้ไปละ ดาบจิต ดาบจิตสังหารตัว E ปรับให้มันเป็นสกิลใหม่ แล้วก็สกิลแรกที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเข้ามานั้นก็คือจะเป็นตัวสกิลบันไดสวรรค์นั่นเองนะครับผม สกิลนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวนะครับผม มาดู ตัวตัวคุณสมบัติของสกิลนี้ก่อนนะครับผมสกิลบันไดสวรรค์ จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้อัพนะครับ ถ้าคำอธิบายจะบอกว่าทำให้ ตัวทักษะของพระจันทร์แดงเนี่ยมัน เร็วขึ้นนะครับผม ลดแอนิเมชันทำให้มันสั้นลง แล้วก็ อันนี้เป็นข้อดีนะผมทำให้แอนิเมชันของสกิลนี้มันสั้นลง แต่ว่าข้อเสียก็คือเราไม่สามารถ cancel สกิลได้เลยนะครับผมเนี่ยผมจะอัพให้ดู ผมจะใช้ตัว Shift Q นะครับที่เป็น buff พระจันทร์แดงตัวนี้แล้วผมก็จะ cancel ด้วยสกิลเนี้ย อ่า สองสกิลเนี้ย เนี่ยผมจะ cancel ด้วยสองสกิลเนี้ยเดิมทีมัน cancel ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองดู นี่ผมอัพสกิลบันไดสวรรค์ไปแล้ว เนี่ย นะ เห็นไหมผมไม่สามารถ cancel ได้อ่า <laughs> เฉียด เห็นไหมว่าผมไม่สามารถ cancel ได้นะครับผมพยายามกดตัว สกิลก้อนเกล็ดหิมะแล้วนะครับมันก็ไม่สามารถ cancel ได้นะครับอันเนี้ย ลงสีก็ไม่สามารถ cancel ได้นะครับผมพยายามกดสองสกิลนี้แล้วนะครับมันก็ ไม่สามารถ cancel ได้ฉะนั้นมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องอัพเลย อันนี้จะ ถ้าเป็นในโหมด พี วี พี เนี่ย ถือว่ามันเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบของเมวาเลยนะครับผมในการ cancel สกิลนี้นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมพอผม ถอนสกิลนี้ออกนะครับ มันก็จะ cancel ได้นั่นเองนะครับผม อ่าเห็นไหมนะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับผมก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมแต่ผมไม่ได้อัพนะครับ แต่เวลาฟาร์มผมใช้นะเพราะว่ามันใช้แรงมันแรงจริงอะ่ะเนี่ยดูดิ แล้วมันก็เร็วขึ้นจริงๆนะครับ นะฮะในส่วนของสกิล บันไดสวรรค์นะครับผมไม่ได้อัพนะครับผมอันนี้เพราะผมเน้น พี วี พี ด้วยไงบางทีแบบเราไปเข้าไป ซี ซี เงี้ย เราต้อง cancel ไงเพราะไม่งั้นน่ะเจอนินจาเงี้ยพอเข้าไป ซี ซี ปุ๊บเนี่ยมันไม่ติด ซี ซี ปุ๊บมันเข้าหลังเราปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมเรา cancel สกิลไม่ได้ เราก็จะตายนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของดาบพายุหมุนโหสกิลนี้ผมชอบมากครับผมสกิลนี้ผมปกติผมใช้สกิลนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับในการฟาร์ม หรือว่าในการ พี วี พี นะนี่สกิลฟันข้าง เป็นการเสริมเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามาเป็นสกิลนี้ นี่ตัวนี้เห็นไหมมันจะมีแบบแสงวูบวับเข้ามา ซึ่งสกิลนี้บอกได้ว่าใช้ฟาร์มแล้วก็ใช้แบบ พี วี พี ได้ดีมากครับ ดูดิฮะ ทำให้สกิลมันแรงขึ้นนะแจ่มโบ๊ะไปเลยอะ แล้วเป็น super armor ด้วยอะ ดูดิโอ้โหโคตรเฟี้ยวอะโคตรเฟี้ยวครับ สกิลนี้ก็ปรับเอฟเฟกต์นะฮะผมปรับเอฟเฟกต์นี่ฮะแรงขึ้นนะเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ในการใช้งานนะครับผม อ่านี่ข้อดีของสกิลนี้นะครับผม เสริมให้แอนิเมชันของสกิลพระจันทร์แดงเร็วขึ้นแต่ว่าข้อเสียก็ พระจันทร์แดงก็ไม่สามารถยกเลิกได้นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของสกิลที่สามที่มีการปรับนะครับผม ตัวสกิล อีกสกิลหนึ่งที่แรงมากนะครับของเมวาเป็นสกิลดอกไม้พีบานะครับนั่นก็คือเพิ่มความเร็วของแอนิเมชันนั่นเองนะครับ โอเค เดิมทีนะผมสกิลนี้มีแอนิเมชันในการง้างดาบฟันนะครับผม แล้วก็จะได้ถ้าเกิดเราง้างดาบฟันเนี่ยเราจะได้สถานะ iframe ครับแต่ว่า ในแผ่น reboot เขาเอาสถานะ iframe ออกแล้วก็เพิ่มให้ แอนิเมชันมันเร็วขึ้นนะครับผมผมสามารถลากมาไว้ใน ตัว Quick Slot ได้เลยนะแล้วก็กดใช้ เห็นไหมจะเห็นได้ว่ามันไวมากนะครับผมกดแค่เลขหนึ่งเลขเดียวนะครับผมก็จะเป็นการฟันลงไปละ ซึ่งมัน มันมีปัญหามาอยู่ช่วงหนึ่งครับผมที่ผมใช้สกิลนี้แล้วมันติดบางทีผมใช้พลาดไงมันก็จะติดแอนิเมชันง้างดาบอ่ะ เออมันก็จะทำให้เราแบบ โดนสวนได้แต่พอมันปรับมารู้สึกว่า ดีขึ้นนะดีขึ้น โอเค แล้วก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของที่ผมพูดทั้งหมดอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของสกิลเมวาที่ถูกปรับมาแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังเป็นสกิลหลักที่ มีการปรับเปลี่ยนและเห็นผลมากที่สุดนะครับในส่วนในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผม โอเคนะครับผมและอันนี้ก็จะเป็นการพูดภาพรวมอ่ะแล้วก็อีกเสริมอีกสกิลหนึ่งนะสกิลนี้นะครับผมโอ้โหผมชอบมากเลยนะครับ ในการ พี วี พี เนี่ย เดิมทีในตัวนี้ครับไม่มีไม่มีตัว front guard นะครับแต่ว่า พอหลังจาก reboot มาทาง พี เอ ได้เอา front guard มาใส่ให้สกิลนี้ผมบอกได้เลยว่าผม ใช้มันมากอะในเวลาผม ซี ซี ผมก็บล็อก แค่นี้เลยครับผมมันได้ front guard แล้วก็แบบปิดด้วยพีบาร์สวยๆ ในส่วนของ reboot นะครับผมในเรื่องของการฟาร์มบอกเลยว่า ดีขึ้น จากเดิมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนตัวของคิดของผมนะแล้วก็ ในส่วนของ พี วี พี ก็ ดีขึ้น สัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน <laughs> ทำไมให้น้อย เออส่วนตัว มันก็ อาจจะเป็นเพราะตัวผมเองด้วยแหละเพราะรู้สึก mobility บางตัวหรือ movement บางตัวมันขาดหายไปครับทำให้ผมบางจังหวะผมพลาดบ่อย ผมก็เลยให้ไปที่มันมันก็ดีขึ้นไงแต่มันก็ดีขึ้นไม่เยอะนะครับจากเดิมแต่ว่าในเรื่องของความแรงผมบอกได้เลยว่าในเรื่องของ พี วี พี และในเรื่องของการสู้ หนึ่งหนึ่ง ใน group fight ใน war เนี่ยผมบอกได้เลยว่า burst damage ได้แรงกว่าเดิมมากนะครับผม โคตรโคตรโคตรนะครับผมเมวาสืบทอดเนี่ยแรงค่อนข้างแรงเลย เออ ประมาณนี้ประมาณนี้โดยรวมโดยรวมผม ผมโอเคนะครับผมโอเคเยี่ยมเลยเยี่ยม วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ การอัปเดตสกิลของตัวเมวาสืบทอด หลัง reboot นะครับผมก็ถ้าเกิดผมพูด ผิดพลาดตรงไหนหรือ พูดแบบเบลอๆครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ทำมาเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลัง หัดเล่นเมวาสืบทอดนะครับผมก็ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและน้องเมวาก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ